เทคนิคการ combo skill ของนาคอส trick ที่จะช่วยให้นาคอสฟาร์มได้เร็วขึ้น พร้อมบอกเทคนิควิธีการฟาร์มอย่างไร ให้มีโอกาสโดน invade น้อยที่สุด ติดตามได้ใน ROV จึ๋งปั๋ง โดยเชื่อว่าหลายๆคนกำลังสับสนใช่ไหมล่ะครับ ว่าสรุปแล้วเนี่ยนาคอสมัน combo ยังไง และแต่ละ combo ที่ผมจะแนะนำเนี่ยมันใช้ในสถานการณ์ไหน ผมจะมาแนะนำนะครับ 1. combo burst damage โดย combo burst damage ก็จะประกอบไปด้วย skill 2บวก skill 1เข้ามาฆ่าศัตรูกดตี1ครั้งตามด้วย ultimate ซึ่งข้อดีของการใช้ combo นี้นั้นก็จะทำให้ศัตรูนั้นไม่มีโอกาสได้ดิ้นเลยนะครับคือตายไปอย่างไว แต่ข้อเสียและข้อควรระวัง ถ้าหากเรายังไม่ชัวร์ว่า carry ทีมตรงข้ามเสีย skill หนีไปแล้วหรือเสีย flicker ไปแล้วก็ไม่ควรใช้ combo นี้นะครับเพราะอาจจะทำให้ศัตรูหนีหลุดรอดไปได้และถ้าหากหลายคนยังคงโต้แย้งว่าเราก็ใช้ skill หนึ่งอีกทีสิในการที่จะตามศัตรูไป นั่นผมก็ไม่เถียงนะครับว่าใช้ได้ แต่ก็มีโอกาสที่ทีมศัตรูจะมาซ้อนนะครับและเราก็อาจจะเป็นฝ่ายตายซะเอง แต่ถ้าหากเราชัวร์ก็สามารถใช้ combo burst damage นี้ได้เลยนะครับค่อนข้างดีเลยทีเดียว combo ที่ 2 ก็คือ combo เอาชัวร์ซึ่งเป็น combo แนวจิตวิทยาด้วยนะครับโดยวิธี combo ก็จะประกอบไปด้วย skill 2เข้าไปกดตี 1 ครั้งตามด้วย skill 1งัดศัตรูและกดตีไปเรื่อยๆรอจนศัตรูจ่าย flicker หนีเราก็ใช้ skill 1ตามไปและตามด้วย ultimate นะครับซึ่ง combo นี้จะทำให้เรามีโอกาสในการล้วงศัตรูได้ชัวร์ๆเลยนะครับและแถมยังคุ้มอีกด้วยนะครับเพราะเราทั้ง kill ศัตรูได้แถมยังได้ spell ใช้ ranger สำคัญของเขาอย่าง flicker นะครับค่อนข้างคุ้มมากๆถ้าเราทำ combo นี้ได้นะครับส่วนเทคนิคในการทำให้นาคอสฟาร์มได้เร็วขึ้น นั่นก็คือการไปยืนรอที่หลุม buff นะครับประมาณ 28 วิให้เรากด skill 2 แล้วรอตี buff ได้เลยนะครับจะทำให้นาคอสฟาร์มได้เร็วขึ้นเล็กน้อย ซึ่งถึงแม้จะเล็กน้อย แต่ถ้ามันจะทำให้เราทำอะไรได้ไวกับศัตรูเราก็ควรจะทำนะครับวิธีการฟาร์มให้มีโอกาสโดน invade น้อยที่สุด ซึ่งผมจะขอยกตัวอย่างในการ solo rank นะครับซึ่งการ solo rank เนี่ยเพื่อนร่วมทีมส่วนมากจะไม่ค่อยเป็นงาน และเขาจะไม่ค่อยดึง buff ออกให้กับเรานะครับดังนั้นจึงมีโอกาสที่ทีมตรงข้ามเขาจะมา invade buff ของเรานะครับโดยวิธีการฟาร์มที่ทำให้เรามีโอกาสโดน invade buff น้อยที่สุดนั่นคือการฟาร์มข้าม buff โดยวิธีการก็คือผมจะเริ่มจาก buff ฟ้า เมื่อได้ฟ้าเสร็จแล้วเนี่ยผมจะไม่ตี creep เล็กนะครับแต่ผมจะโดดข้ามมาตี buff แดงเลย เมื่อได้ buff แดงแล้วเนี่ยผมก็ค่อยไล่ตี creep เล็กขึ้นมาจาก buff แดงขึ้นมา buff ฟ้านะครับซึ่งข้อดีก็จะทำให้เรามีโอกาสโดน invade น้อยที่สุดหรือหากเราโดน invade เนี่ยเราก็สามารถมาปิดได้ทัน แต่ข้อเสียก็คือเราจะไม่ได้แท็กกลาง wave 2นะครับนั่นก็อาจจะทำให้เรารวยน้อยกว่าป่าทีมตรงข้ามเล็กน้อย ซึ่งเทคนิควิธีการฟาร์มของนาคอสเนี่ยมันก็มีอีกหลายวิธีเช่น red line หรือ blue line นะครับซึ่งทั้งสองเทคนิคนี้เนี่ยเจ้าแบ็คแคทไม่ได้สอนเอาไว้แล้วนะครับทุกคนก็ไปดูช่องแบ็คแคทได้เลยนะครับผมไม่อยากสอนตามเพื่อนนะครับและนี่ก็คือเทคนิควิธีการ combo skill ของนาคอสนะครับซึ่งก่อนจากกันไปวันนี้นั้น ผมก็มีแอปดีๆมาแนะนำ UG Game แอปที่จะพาคุณเข้าสู่โลกของเกมมือถือออนไลน์ สัมผัสไอดีเด็ดๆไอเทมปังๆโดยเกมที่มีให้บริการก็มีทั้ง ROV Free Fire Call of Duty และเกมอื่นๆอีกมากมาย ที่สำคัญยังสะดวกอีกด้วยนะครับเพราะมีให้ใช้ทั้ง 2 ระบบปฏิบัติการทั้ง iOS และ Android ถ้าหากว่าทุกคนสนใจปัดขวากดลิงก์ในโปรไฟล์ได้เลยนะครับ